ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Prime Sports นะครับ เราจะมารีวิวไม้แบต Mizuno กันนะครับ ก็ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ก็กดกันแล้วก็ไปรับชมกันเลย ครับ ตัวนี้ก็เป็นไม้ Mizuno นะครับ นี่นะฮะไม้ Mizuno ญี่ปุ่นเขาก็จะมีถุงกำมะหยี่มาให้อย่างนี้ก็เหมือน Yonex แล้วครับ นะฮะตัวนี้เป็นรุ่น เนี่ยเดี๋ยว สวยมากดำทองนะนี่ก็เป็นใบ รับประกันคู่มือนะครับ การใช้ไม้แบตคือเอาไปตีลูกแบตนั่นเอง <laughs> นะถุงกำมะหยี่ก็จะมีด้ายสี หูรูดเป็นสีแดงนะครับของ Mizuno นะฮะ นี่นะครับ ตัวนี้เป็น Mizuno Fotius สิบ Quick นะครับตัวนี้นะฮะผมเคยรีวิวตัวสี Special ไปแล้วนะ อันนี้เป็นตัว Original นะครับ ตัวที่โมฮัมเหม็ดอาซานใช้นะครับ นะฮะก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นตัว Special นะครับ โคตรสวยอะงานแบบ <laughs> ทุกครั้งที่ผมจับไม้ Mizuno นะ คือแบบมันสวยจริงๆอะมันสวยมากๆเลย นะเนี่ย นะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกไปนะครับ สเปคก็เป็นก้านแข็งนะครับ ก้านแข็งแล้วก็หัวเนี่ย เกือบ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 หนักนะครับ เกือบหนักที่ใช้อยู่นะครับ ผมก็ใช้อยู่นะ แต่ผมใช้ตัว Special นะครับ นะฮะ Special ตัวไม้เขาจะเป็นสีกรมท่านะครับ ก็ไปย้อนดูคลิปกันได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีดำทองนะครับ จะมี ดำด้านนะครับ ตรงนี้เป็นดำด้าน ตัวก้านไม้เนี่ยเป็นดำด้านหมดเลย นะครับ ส่วนจะมาเป็นดำเงาตรงกับตรงนี้นะครับ ดำเงาจนถึงตรงนี้นะฮะ แล้วก็เป็นดำด้านเหมือนเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีทองนะครับ สีทองสวยอะสีเนี้ย คือผมต้องต้องซื้อมาใช้มั้งละสีเนี้ย <laughs> สวยจริงๆนะครับ สวยจริงๆนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น เอส จี นะครับ มาตรฐานสินค้าคุณภาพของญี่ปุ่นนะครับนี่ตัวนี้ นะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ผ่าน คิว ซี นะครับนี่ โค้ดเป็น เจ พี นะครับ Fortius สิบ Quick นะครับ สวยมากตัวเนี้ยนะฮะ นี่นะครับ สีดำทองนะ เดี๋ยวนี้อะไรนะ เอ็น คิซุน่าเขาจะมีสีทองด้วยใช่ไหมโอ้โห ถ้า เอ็น สีทองอีกอย่างนะ สวยปิ๊งเลยบอกเลย นะฮะ แล้วไม้เขางานดีอยู่แล้วด้วย ดูงานดิ นี่สีดำด้านนะ matte black นะ สวยมาก ดูสีทองเขา เนี่ยคำว่า Fortius เนี่ยมัน มันไม่ใช่สีเงินธรรมดานะ มันแบบ เล่นแสงด้วยอะนะฮะ เป็น sunburst แบบ เล่นแสงด้วยนะ สังเกตดูนะฮะ สวยอะ <laughs> สวยอะนะครับ นะฮะ ครับ ตาไก่นะตาไก่ อย่างที่เคยบอกนะครับไม้มิซูโน่เนี่ย ก้านมันแข็งก็จริงนะแต่เวลาตีเฮ้ยทำไมมันสปริงนะครับ ผมก็ยังไม่ได้รีวิวสักทีนะที่ผมใช้อยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเวลาก็มานั่งรีวิวนะครับ ก็จะเป็นสิบ Quick นะครับสิบ Quick ตัวนี้ก็เป็น ก้านที่คือถ้าพูดเทคโนโลยีไปมันก็จะงงๆนะ เมื่อ M Fusion นะครับเป็นคาร์บอนกราไฟต์นะครับ ก้านเนี่ยมีความแข็งมากนะครับแต่ว่าตีแล้วไม่สะท้านเลยนุ่มมือมากนะครับหัวก็เกือบเกือบหนักนะครับเกือบเกือบหนักก็ แต่มันตีลูกหน้าได้ดีมากเลยนะตีได้เต็มไม้ดีจังเลยเวลาตีหน้านะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ก้านแข็งที่ตีง่ายนะตีง่ายมีหัวมีแรงส่งนะครับนะฮะ ผมเคยตีเทียบกับตัว Nano Fair แปดร้อยเนี่ยตัวนี้จะตีแล้วมีแรงส่งมากกว่านะครับ ก็ใครสนใจนะครับก็ inbox กันเข้ามาได้เลยครับที่ร้าน Prime Sport นะครับ นะฮะก็วันนี้ขอจบการรีวิวนะครับ Mizuno Fotius สิบ Quick Jp นะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ